แผ่นลายกันลื่น checker plate สวัสดีค่ะ อยู่กับมิสอลิซาผู้หญิงขายเหล็กและ
ต่อไปนี้เพิร์จากสยามเพลตนะครับ
Now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
วันนี้นะคะจะพามาดูค่ะแผ่นลายกันลื่น checker plate แผ่นลายตีนไก่นั่นเองค่ะคุณเพิร์ท
ครับ
ตีนเป็ดกับตีนไก่มันต่างกันยังไงคะ
ตีนเป็ดนะครับก็คือจะมีลายสี่ลายติดกันลายทั้งหมดเนี่ยจะขนานกันแต่สำหรับตีนไก่นะครับมีแค่ลายเดียวไขว้กันไปไขว้กันมาตัดกันเป็นเก้าสิบองศาเป็นแค่อันเดียว
เดี๋ยวมาลองเจาะลึกค่ะถึงความหนาและลายที่หนาขึ้นว่ามันสวยโดดเด่นเนี่ยของสยามเราอ่ะมันเป๊ะจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าตัว
ครับ
pattern นะคะของตัวแผ่น checker plate หรือแผ่นลายตีนไก่ตัวนี้เนี่ยลายมันจะสวยคมแบบไหนความหนายังไงมาดูกันเลยค่ะตัวนี้นะคะคุณอลิสจะวัดให้ดูนะคะว่าความหนาของแผ่นที่ลูกค้าเลือกนะคะตัวนี้เนี่ยความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลค่ะมาดูตัวฝั่งของขนาดกว้างยาวของตัวลาย pattern ของมันนะคะ
ครับ
center ถึง center คือระยะขีดของจากหนึ่งรูไปถึงอีกหนึ่งรูนะคะตัวนี้นะคะคุณอลิสวัดให้ดูนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณหกเซนหรือหกสิบมิลลิเมตรนะคะมาดูที่ขนาดความโตของลายนะคะว่ามีขนาดกว้างเท่าไหร่นะคะความโตของลายนะคะวัดตามตัวลายที่ขึ้นขีดให้เห็นเลยนะคะก็จะอยู่ประมาณ สามจุดห้า เซนโดยประมาณหรือ สามสิบห้ามิลลิเมตรนั่นเองค่ะตัวของงาน checker plate หรือว่าแผ่นลายตีนไก่เนี่ยเราสามารถผลิตดอกลายนะคะในขนาด sizing ที่เป็นไซส์อื่นเพิ่มเติมด้วยค่ะมาฟังกันเลยว่าคุณสถาปนิกจะมีไอเดียและผลงานที่เคยทำมาเพื่อส่งต่อถึงผู้ใช้ยังไงบ้างค่ะ
ครับ โดยปกตินะครับแผ่น checker plate เมื่อก่อนเขาจะชอบทำเป็นทางเดินไม่ก็เป็นเอาไว้รับน้ำหนักมากๆสไตล์การตกแต่งที่มันนำสมัยมากขึ้นเขาก็เลยเอาแผ่น checker plate เนี่ยมาทำการตกแต่งมากขึ้นอย่างเช่นปราสาทอาคารรั้วระเบียงหรือแม้กระทั่งเอาไปตกแต่งเป็นผนังตามร้าน shop ห้างสรรพสินค้าอาคารต่างๆ
ร้านคลินิกเสริมความงามก็มีนะคะเพราะว่าคุณอริสเพิ่งไปทำสวยมา
ครับ <laughs> ครับ
ย้ำกันว่าตัวแผ่นตะแกรง checker plate แผ่นตีนไก่เนี่ยสามารถผลิตได้ทั้งเหล็กมาตรฐาน เอส เอส สี่ร้อยสอง สแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ที่นิยมใช้ ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมีอลูมิเนียมนะคะ ที่เลือกใช้งานได้นะคะ ที่เป็น สามหนึ่งหก หรือว่าตัวเกรดอื่นๆที่ได้รับมาตรฐานสยามพิเลตถ้าเลือกมาแล้วอยากทำสีเพิ่มแนะนำเป็นอะไรดีคะ
ขึ้นอยู่กับวัสดุครับ ถ้าเป็นเหล็กสามารถทาสีได้พ่นสีได้ อบสีได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมหรือว่าสแตนเลสเนี่ยไม่สามารถทาสีได้ จะทำได้แค่เฉพาะพ่นกับอบสีเท่านั้นนะครับ
กระบวนการทั้งหมดนะคะหนึ่งเลยเราเป็นโรงงานผู้ผลิตตะแกรงทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นตะแกรงเหล็กฉีกตะแกรงแผ่นลายเจาะรูตะแกรงแผ่นลายกันลื่นและตะแกรงงานตกแต่งสวยงามค่ะที่สำคัญหลังจากเราผลิตเสร็จเรายังคงมีกระบวนการที่ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกที่จะออกแบบงานผลงานให้กับคุณลูกค้าให้โดนใจค่ะทำสีกันสนิมนะคะไม่ว่าจะเป็นงานชุบโกไน
ครับ ครับ
อบสีฝุ่น powder coat ประเภทที่สามนะคะก็จะเป็นประเภทของการทาสีนะคะก็เลือกได้อีกเช่นกันค่ะเรายังคงมีทีมงานที่ครบจบในกระบวนการด้วยทีมช่างนะคะที่มากประสบการณ์กว่า สิบ ปีที่อยู่กับบริษัทมายาวนานและช่องทางการติดต่อที่เราจะดูแลคุณมีอะไรบ้างคะ
ไลน์ แอท สยาม เก้าสิบเก้า นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสตีลไทยแลนด์ ดอท คอม
และช่องทางเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า หก สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า สี่ ห้า และเบอร์สุดท้าย ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก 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 อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กับข้อมูลดีๆจากสยามเพียเลสเรืองสตีลและสยามเพียเลสในเครือของเราค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามพิเลสแล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสตีลไทยแลนด์